โอเคนะครับผม ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดเนาะ ก็คือหลังจากนี้จะไม่มีคลิปลง อาจจะเป็นอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ก็ได้นะฮะ นี่ อยากให้ดู <laughs> มาเล่นอยู่ที่สถานศึกษาเดิมที่ผมเคยศึกษาอยู่เนาะ โอเค ตอนนี้มันเป็นช่วงโควิด เขาปิดโรงเรียนกัน ก็เลยไม่มีนักเรียนมาตรงนี้ เห็นว่ามันรกมากๆเลย เดี๋ยวนอกเรื่อง <laughs> โอเค ก็จะมาบอกข่าวประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวผมกลับวันไหนเดี๋ยวน่าจะบอกอีกทีนึงแหละมั้ง ไม่ก็อาจจะบอกใน Discord เดี๋ยวผมจะทิ้ง พูดถึง Discord เดี๋ยวผมทิ้ง Discord ไปที่ description นะ Discord ใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวนั้นอีกทีนึงว่าผมจะเริ่มอะไรยังไงนะครับผม ในตอนนี้ก็ผมก็ขอมาพักผ่อนก่อนละกันเนาะ โอเค อาจจะเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็ได้ที่ผมจะไม่ลงคลิปนะฮะ เนี่ย